สวัสดีครับอาจารย์ปอนโตโยต้านะครับ วันนี้จะมาไขข้อ ข้องใจนะครับ เกี่ยวกับว่ามีลูกค้าบางท่านถามว่า อาจารย์ช่องอากาศเนี้ยครับ มันคืออะไรบริเวณหน้าคอนโซลนะครับ ของรถบางรุ่นนะครับ หรือว่าเกือบทุกรุ่นนะครับ ที่มีช่อง อยู่บนคอนโซล ทั้งด้านฝั่งผู้โดยสารและด้านฝั่งคนขับนะครับ ช่องนี้คือช่อง ทำให้เราไล่ฝ้าที่กระจก บริเวณด้านซ้ายและด้านขวานั่นเองนะครับ โดยจะต้อง กด ไล่ฝ้าหน้านะครับ ก็คือสัญลักษณ์คล้ายๆอย่างนี้นะครับ ที่มันเป็น front นะครับ กดไล่ฝ้าออกมานะครับ ก็จะมีลมร้อนนะครับ ออกมาช่องนี้นะครับ และก็เป่าให้ฝ้าบริเวณกระจก ด้านขวา และด้านซ้ายไม่ให้เกิดฝ้า นั่นเองนะครับ และนี่คือ การไขข้อข้องใจเกี่ยวกับ ช่องบริเวณบนคอนโซลหน้า ด้านขวาและด้านซ้ายในรถยนต์ toyota นะครับผม แล้วมาชมคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมาแนะนำอะไรเกี่ยวกับรถยนต์ toyota นะครับสำหรับวันนี้นะอาจารย์ปอนก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ